สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับซิลนะครับผมได้นั่งเล่น TikTok นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไถไปมาแล้วก็ดูคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ สามารถแก้ทางมาจ้าได้ ผมก็เลยมาลองเลยนะครับ ไม่เล่นกันมานานแล้วด้วยแต่ปกติเขาน่าจะเล่นเป็นสายป่ากันได้แหละ แล้วก็แบบเกรียนๆนะครับ ออฟเลนไปเลย พอ get อยู่บอกว่ากระโดดออกอย่างเดียวที่มันแก้ทางเหมือนอาจจะตอดไปเรื่อยๆหรือเปล่า เอาไม่เข้าแดงว่ะ อาจจะตอดไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ยังไงเซ ยังไงเซ ระเบิดไปเลยกูตายว่ะน้องรับหน่อยโอ้ยมีใครมารับกูเลย <laughs> ดูจากแบบแล้วอ๋อ มาดิ ตัวหลัง ตัว แล้วมันจะแดดมาทำไมล่ะน้องกูจะเก็บสแต็กโอ้กูตาย เรื่องของไอเทมวันนี้นะครับผมจะไม่ออกเป็นอาโพคาลิปแล้วกันนะครับที่มันตีแรงๆเนี่ย ใช้ skill เสร็จแล้วก็ตีธรรมดาหนึ่งทีแล้วก็แรงเลยนะครับวันนี้ลองเล่นเป็นสาย skill เลยนะครับ จะเล่นเป็นบูมเต็กกับอาโกนี่ช่วงนี้เขาฮิตๆกันนะครับ สอยเทมชิ้นนี้ รอลาดอ่ะบ้าบรอลาดแรงนะครับใช้ skill อะ ยกเว้น ulti ไม่ค่อยแรง แต่กระโดดแรงเลยครับ เรื่อยๆอะ แต่เท่าที่ผมคิดได้ก็น่าจะกระโดดออกอย่างเดียวนะครับไม่สู้กับมาจ้า เนี่ยถ้ามันเข้าแบบแดงอย่างเงี้ยถามว่าผมจะไปโดนมันดูดล่ะ ไม่มีทาง <laughs> กูเอาปูตัวนี้ดีกว่า แล้วก็แท็กกลาง ไม่สู้ แต่รอก่อนในเลนมันต้องปาผมว่าปามีดบินนาคราชไปเรื่อยๆอ่ะ นวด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  ว้าย แต่เขาก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ หรือว่าเขารู้วะ ไปหน้าเลยเพื่อน มันฟรีกว่า สวยๆเล่นมาเลยเล่นมาเลยเพื่อน ต้องกูแล้วล่ะ <laughs> ติดก็ไม่ตายสักทีก็ต้องกูแล้วล่ะ
An ally has been defeated.
สำหรับผมนี่เป็นตัวที่เล่นยากเลยนะครับถ้าจะเล่นให้แบบ เทพๆโหแบบฟิลเม็ดส้มอะไรเงี้ยค่อนข้างยากผมว่าเล่นได้ประมาณกลางๆไม่ได้เก่งมากสำหรับตัวนี้นะฮะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงโชว์ว่าวไปหนึ่งทีโอ้โหต้องมาใส่เต็มที่ผมน่าจะตายไปแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยจะเก็บ stack กับ dark นี่ฮะ ต้องเล่นบ่อยๆ โอเคเนี่ยมันแรงอยู่ครับท่ากระโดด แต่ถ้าไม่กระโดดก็เดินนะครับ นั่นแน่
An ally has been defeated.
เวง ฮึบเด้งสองเด้ง แบบนี้เหรอ โอ้จะปิดบัญชามากเลยนะ เดี๋ยวไปเพื่อน หลัง โอ้แต่ตีธรรมดาโคตรเบาเลยฮะพี่ชาย มันรอดด้วย
An ally has been defeated.
แต่เมื่อกี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าผมอ่ะไม่ได้รับ damage ตั้งแต่แรกนะครับเพื่อนนะครับให้เดี๋ยวถ้าชนเลนในเลนเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการชนกันนะรู้สึกว่าเหมือนจะ กลัว skill กันทั้งคู่นะครับผมก็กลัวเขาเขาก็กลัววิ่งบินนาคราชของผมนะฮะ น่าจะเจ๋งอยู่นะคอส เฟี้ยวเลย เล่นระวังไปครับ มาอาโกนี่ ช่วงนี้ฮิตจัดนะครับทูเลนมวยอะไรเงี้ยออก2ชิ้นนี้นะฮะ ด้วยไอเทมที่มันไม่แพงเกินด้วยนะ ปกติเราต้องไปรอแบบ สมุดเขียวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะนาน2ชิ้นนี้ก็แรงแรงนะครับถือว่าแรงเลยอ่ะ แล้วออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะด้วยเจาะเกาะเวท
Enemy has been defeated.
ไป
Double kill.
ไปช่วยกูด้วย กูยังอยู่ เอามัน กูเอง มือ โคตรยากนะตัวนี้ สลับไปโปร ไปทันปะวะ แน่ทันเนี่ยเดินชี้กำแพงเดินเร็วอยู่ครับเอลสุ ไม่ทันว่ะไม่เคยมาจ้าไปโหดเกินโอ้โหป้อมแตก เชิงเชิงเลยครับนาคอสไอตัวนี้มัน เฟี้ยวฟาวเลยครับ ถ้าในป้อมผมพลาดนี่คือตายเลยนะน่าจะไม่เล่นดีกว่าครับ ถ้าปาโดนก็ ไปดีกว่า ไม่มาเล่นนี่ดีกว่า กูเล่นนี่ดีกว่า หนึ่งโดดพร้อมคิว หรือว่าเราจะเหมาะกับการกระโดดแล้วกด execute วะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหจังหวะไม่โคตรได้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วก็จะออกไปเป็นมงกุฎนะครับต่อมาก็จะเป็นมงกุฎแต่ผมคิดว่าตอนเนี้ย solo queue ได้เดี๋ยวอาจจะนวดใช้เวลานิดนึงแต่ถ้ามีมงกุฎผมว่าตายเลย ใช่ตายเลย มาแล้วว่า bro ขอ ใครที่อยู่ก็อยู่นะกูไปดิ ผมว่าประมาณนี้มากกว่า เจอกับมาจ้านะฮะ วิ เฮ้ยโทรศัพท์ กูแจ้งนะ กูแจ้งนะ iPhone เล่นอยู่อย่างเงี้ยกูแจ้งนะไม่ใช่เน็ตด้วยครับกูแจ้งนะ <laughs> กูแจ้งติ๊บจ็อบนะคือมันทำใหม่ให้เลยทุกวันนี้มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเดี๋ยวเปลี่ยนนี่ เดี๋ยวใส่กล้องเดี๋ยวใส่นู่นแม่งกักชิบหาย มา ทำเป็นหลบแถวนี้ครับแล้วก็ อาจจะปึ๊บคอมโบเดียว ไม่ต้องกด execute ครับนี่ มีมงกุฎแล้วชุดเดียวเลย กับตัวบางๆย้ำนะครับตัวบางๆ ครับกูหิวรถ หลังแตกเลยสิเว้ย เอาเมื่อกี้ยังไม่ได้มงกุฎเหรอแสดงว่าสองไอ้ที่ผมคิวได้แล้วเหรอเอากูตาฝาดไม่เอ้ย นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริง บ้าน่ะ ไม่จริง ไม่จริงเพื่อนมาช่วยกูด้วยแต่ตอนเนี้ยโอ้ยจะเก็บสแต็กแม่งแรงอีก มีบีนาคารากูแรงอีก สอง โดดเข้า เดี๋ยว
Enemy double kill.
ไปดูไฮไลท์แบบ ซิลเทพๆอะไรเงี้ยทำไมกูไม่เล่นแบบนั้นบ้างวะ เฮ้ยเอ้ยมาก่อนไหนตีน้อง เฮ้ยลงสวย เอ้ย เฮ้ยวันนี้ดวงมาว่ะลงได้สวยลง carry ด้วย ไม่ว่าเขาจะบวกกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะทำเลน และก็จะมีคนกลับมาหนึ่งคนและเราก็จะไป fight แบบนี้ คือ ถ้าไม่มีคนกลับมานาคอสเพิ่งเกิดนะฮะเราก็ หักคอรอว่ะ ฮึบ เน้นเน้นเน้นมี execute เน้นเน้น เรียบร้อย แต่ก็ถือว่า ประสบการณ์ใหม่เลยนะครับเนี่ย จะได้รู้ไว้เผื่อครั้งหน้ามาเล่นใหม่ แค่ Boomstick รองเท้าเจาะเวทแล้วก็อาโกนี่นะครับกระโดดทีเดียว carry ตายเลย เพิ่งรู้มันแรงขนาดนี้ มาไกล15แล้วด้วยครับก็ตรงนี้น่าตีทันอยู่ตีทันนะครับ ได้ปุ๊บก็ปล่อยตอน14 14เอาดาร์ดิน้องโค้ดบอกเลยเนี่ย ไปดักกันดีกว่าฮะ ยืน3กลางปั๊บฟ้าเอ้ยไม่ใช่ปั๊บฟ้าปั๊บแดงจะเกิด เมื่อขยันกดจะเลยกดเล่นเดี๋ยวกูกดจริงบ้างเนี่ย แล้วจะร้อง กูไม่สนใจดาวด้วย
ออกมาแล้ว
ไม่มาว่ะแต่ว่ามันต้องมาเชื่อผม มาแล้ววับ กูไปตันตกสุดท้ายโอ้โหชิบหายแล้ว GG เอาว่ะ ได้เป็น1ได้เป็น2นาคอสไม่อยู่นาคอสเจ็บนาคอสเจ็บ4-4เฮ้ย สมควรนะปา skill ใส่กูไปเยอะ เย็นหรือเปล่าไม่รู้แต่กูตายอะ ทำไมกูตายแล้วเพื่อนแม่งเล่นโหดโหดจัดเลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เข้ามาลองเฉยๆผมคิดว่าถ้าในโตเลนจริงๆก็น่าจะกระโดดออกอย่างเดียวนะครับเผลอๆ เขาได้ดาบแซดปุ๊บไล่ตีไล่ตีด้วยซ้ำนะครับสำหรับมาจ้าแต่ผมไม่รู้ว่าน่าจะในตำแหน่งป่าเนี่ย เขาอาจจะแบบมาเติมในจังหวะ2อะไรหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ถ้าใครจะไม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า